ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา HOT เกม
สวัสดีแฟนๆ HOT เกมนะครับ ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ของ HOT เกมนะครับ สามารถติดตามรับชมนะครับ ข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการกีฬารอบโลกที่น่าสนใจ เราจะไม่มีแต่เพียงฟุตบอลเท่านั้นนะครับ เรายังมีวงการกีฬาทั้งกอล์ฟเทนนิสนะครับ อเมริกันเกม แล้วก็กีฬาในประเทศที่น่าสนใจมาฝากแฟนๆกันทุกวันนะครับ เราจะทยอยนะครับให้แฟนๆได้ติดตามรับทราบความเคลื่อนไหวของกีฬาหลากหลายนะครับ แต่วันนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับกับเกมแห่งศักดิ์ศรีไทยลีกนะครับหรือในชื่อใหม่รีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง matchday ห้า นะครับ เป็นการเจอกันของคู่รักคู่แค้นครับ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะเปิดแพสเตเดียมต้อนรับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเกมนี้จะแข่งขันกันแบบปิดนะครับเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันเสาร์ที่ สอง ตุลาคมนี้ครับพลาดไม่ได้ครับ แม้ว่าแฟนบอลจะไม่สามารถเข้าชมเกมในสนาม แต่ก็มีการถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับ ทาง เอ เอส Pay นะครับ ติดตามกันได้นะครับ ความสนใจนะครับ ความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับ จากกราฟิกที่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ทำมาครับ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับโดยการท่าเรือ เอฟ ซี เขายก key man ของ สอง ทีมมาประกบกันนะครับ โดยฝั่งของการท่าเรือครับเขายกให้วรวุฒิศรีสุภาครับหรือว่าเจ้าปอนนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นสิงห์เจ้าท่าที่คว้า เอ็ม วี พี สองจากสามเกมหลังสุดครับ พร้อมกับสร้างสถิติเซฟต่อ หนึ่ง นัดมากที่สุดด้วยจำนวน แปด ครั้งด้วยกันนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเมืองทองครับ การท่าเรือเขายกให้สมพรยศครับนายทวารที่ก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมครับด้วยประสบการณ์ในวัย ยี่สิบแปด ปีครับ และตอนนี้ก็กำลังอยู่ในจุดพีคที่สุดในอาชีพนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นอีกเกมที่เป็นความท้าทายครับว่าสมพรยศจะสามารถทำสถิติเก็บคลีนชีทแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่นะครับ นอกจากความน่าสนใจของคีย์แมนนะครับที่ทางกราฟิกของการท่าเรือนำมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือทางด้านของกุนซือของเกมนี้นะครับ โดยทางฝั่งของการท่าเรือครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับที่ฤดูกาลที่แล้วสร้างผลงานระดับ masterpiece นะครับพาทางด้านของ บี จี ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีก ประวัติศาสตร์ไปได้นะครับครั้งนี้ครับมาคุมการท่าเรือครับแต่เพิ่งจะสะดุดนะครับในการบุกไปแพ้ให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสองครับเป็นความพ่ายแพ้เกมแรกของสิงห์เจ้าท่าในยุคของโค้ชโอ่งในซีซั่นนี้นะครับแต่โค้ชโอ่งบอกว่าไม่กดดันนะครับแม้ว่าตอนนี้สถิติของการท่าเรือนะครับอยู่อันดับเจ็ดของตารางนะครับสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้เจ็ดเสียไปหกนะครับตอนนี้มีอยู่ห้าคะแนนนะครับแต่โค้ชโอ่งบอกว่าเกมใน วันเสาร์นี้ครับพร้อมที่จะกลับมาเรียกความมั่นใจให้ได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานสองผู้เล่นในแนวรับครับอย่างเอเลียสดอเลาะครับที่มีการบาดเจ็บรวมไปถึงจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปโรเลอร์ปกรณ์เปรมพักนะครับรวมถึงโกซุนกีซิโกซัวเลสบดินผาลาแล้วก็ทางด้านของเนลสันโบนิยานะครับที่เพิ่งยิงประตูที่ห้าสิบในไทยลีกไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของกุนซือ เมืองทองครับนี่ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับที่เพิ่งจะพากิเลนผยองปลดล็อกคว้าสามแต้มแรกได้สำเร็จนะครับหลังจากเปิดบ้านแซงชนะราชบุรีมิตรผลไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้ เอส ซี จี เมืองทองเตะน้อยกว่าท่าเรือหนึ่งนัดนะครับเพราะเกมตกค้างที่เจอกับ บี จี ได้เลื่อนไปนะครับ บี จี กลับมาจากการเล่น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแล้วก็ต้องกักตัวนะครับทำให้ตอนนี้ เอส ซี จี เมืองทองเตะไปเพียงแค่สามนัดชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้ใครครับ ประตูได้เสียเท่ากับการท่าเรือเลยครับยิงได้เจ็ดเสียหกแล้วก็มีห้าคะแนนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นชัยชนะนั้นนี้ถือว่ามีความสำคัญของทั้งสองทีมครับโดยความพร้อมของทางฝั่งเมืองทองนะครับเกมนี้ไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะครับนอกจากสมพรยศแล้วนะครับก็ยังมีทางด้านของวีรเทพป้อมพันธ์นะครับนี่ก็ถือว่ากำลังเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาครับส่วนแนวรุกก็มีทางด้านของเจสซี่เคอร์เลนนะครับที่ต้องลุ้นครับว่าทางด้านของมาริโอยูรอฟสกี้จะส่งเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับแต่ก็ยังมีอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็วิลเลียนพ็อปนะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงทีเดียวนะครับต้องบอกว่าคู่นี้สู้กันสนุกสุดมันอย่างแน่นอนนะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับต้องบอกว่า ถ้าดูในเกมรวมแล้วนะครับยี่สิบสี่นัดรวมทุกรายการนะครับทางด้านของเมืองทองค่อนข้างจะเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะสิบห้าเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับแต่ถ้าดูสถิติห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าการท่าเรือครับเป็นต่อครับเอาชนะได้ถึงสี่นัดด้วยกันครับและแพ้ไปแค่เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันเสาร์นี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาฟาดพลาดไม่ได้ครับด้วยประการทั้งปวงครับมันแน่นอนครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ใส่กันไม่ยั้งครับไม่ว่าจะเจอกันที่ใด สนามไหนมีแฟนบอลหรือไม่นะครับเพราะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วก็มีเป้าหมายที่ไม่ต่างกันแล้วก็เกมนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะครับความเหนียวหนึบของทั้งสองผู้รักษาประตูด้วยครับว่าวรวุฒิศรีสุภาหรือว่าทางสมพรยศครับใครจะเซฟให้ทีมตัวเองคว้าแต้มในเกมนี้นะครับจะสามหรือหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับ นอกจากเกมนะครับคู่ระหว่างการท่าเรือนะครับพบกับเมืองทองแล้วนะครับคู่อื่นก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับโดยเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเราได้ชมไปแล้วนะครับก็คือชลบุรี เอฟ ซี พบกับสิงห์เชียงรายแล้วก็ จบด้วยชัยชนะของกวางซ่งหมาไพครับชนะไปสามต่อสองจากแฮตทริกของบิลโรซิมานะครับทำให้ชลบุรีแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยนะครับส่วนคู่อื่นครับวันเสาร์สี่คู่วันอาทิตย์อีกสามคู่นะครับทาง เอ เอส พี นะครับจะถ่ายทอดสดให้ชมกันทุกคู่นะครับก็ติดตามชมกันได้ครับส่วนคู่ของ การท่าเรือกับเมืองทองจะจบอย่างไรครับเราก็ต้องติดตามกันนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามรับชมนะครับคลิปทาง YouTube HOT เกม กันได้ครับเราจะมีเรื่องราวข่าวสารของวงการกีฬามาให้ทุกท่านได้ติดตามทั้งกีฬาทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเทนนิสอเมริกันเกมนะครับมอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วก็กีฬาในประเทศที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รวมถึงฟุตบอลด้วยนะครับเราจะไม่พลาดในทุกบิ๊กแมตช์ของการแข่งขันนะครับวันนี้ผม เอ็ม ฮอตสกอร์ ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา ฮอตเกม